โอเค สวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ โอนเงินหรือการ อ ถอนเงินนะครับผมหรือการยืมเงินจากบัตร AEON นะครับโดยให้มันนะครับผมโอนเข้าไปที่บัญชีของเราเลยนะครับผม วิธีง่ายๆทำยังไงนะครับอันดับแรกนะครับเราเข้ามาที่แอปพลิเคชันของ AEON ก่อนเนาะเป็นรูปตัวนี้นี่นี่นี่นะครับผมเมื่อเราเข้ามาแล้วเราก็จะเจอหน้านี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทำการ ล็อกอินเข้ามานะครับแล้วก็ไปที่เมนูตรงนี้ครับการทำรายการ ไม่ใช้บัตรนะครับมาที่การทำรายการไม่ใช้บัตรนะครับหลังจากนั้นมันจะมีนะครับผม ถ้าเราต้องการที่จะกดเงินนะครับแบบไม่ใช้บัตรคือต้องไปกดที่ตู้เนาะแต่คราวนี้ผมจะสอนวิธี การที่จะ โอนเงินเข้าบัญชีเลยนะครับเราก็มาที่คำว่าโอนวงเงินผ่านพร้อมเพย์นะครับผม ยอดเงินคงเหลือของบัญชีนะครับผมก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับของผมเนาะบัตรของผมเป็นดิจิตอลยศแคชตัวนี้นะครับอ่ะคราวนี้วิธีการโอนเงินเข้าพร้อมเพย์เนี่ยนะครับ ของ AEON เนี่ยมันจะให้โอนนะครับขั้นต่ำเลยนะครับก็คือ หนึ่งพัน บาทสูงสุดคือ สี่หมื่น บาทนะครับเราสามารถอ่าแต่ไม่ใช่ว่าเราจะใส่โอ้ย หนึ่งพัน แบบนี้นะครับไม่ได้นะครับอันนี้มันคือ หนึ่งหมื่น นะครับเพราะว่าเขามีเลขศูนย์ให้อยู่แล้วนะครับก็คือให้เรากรอกเลขหนึ่งถึงเลขสี่สิบเนี่ยจะยืมมันมาเท่าไหร่นะครับอยู่ที่วงเงินของท่านเนาะอ่ะคราวนี้ผมอ่ะเอา หนึ่งพัน ก่อนแล้วกันผมก็ติ๊ก หนึ่งพัน นะครับค่าธรรมเนียมนะครับผมค่าอ่าพวกอะไรนะภาษีภาษีค่าวงค่าแว็กนะครับอันนี้ อ่าก็แล้วแต่เนาะว่าใครจะอยู่ในโปรโมชั่นไหนนะครับอ่ะเสร็จแล้วกดถัดไปนะครับผมจะเอา หนึ่งพัน เนี่ย กดถัดไป เสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะถามนะครับว่าคุณต้องการที่จะอ่าโอนเงินนะครับโดยนะครับผมผ่านอะไรหมายเลขประชาชนหรือโทรศัพท์มือถือก็ ผมก็เอาเป็นเบอร์มือถือเลยง่ายๆนะครับผมหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับผม อ่า เมื่อใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือเสร็จแล้วเราก็ กดยืนยันปึ๊บ นะครับ แล้วก็กดคำว่าถัดไปนะครับผม อ่า ระบบก็จะบอกว่าเฮ้ย อ่าจะโอนเงินนะครับไปที่บัญอ่าพร้อมเพย์เลขที่นี้นะครับผม อ่าเป็นอ่าของนาย Nateephat นะครับจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับผมค่าธรรมเนียมห้าบาทต่อการทำรายการนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นอ่าลองกดดูนะครับยืนยันโอ้โห เสียเงินห้าบาทเลยเนี่ย นะครับเขาก็บอกต้องการยืนยันไปที่ชื่อนี้ใช่ไหมก็ยืนยันไปเลยนะครับแล้วเขาก็จะให้เราใส่รหัสนะครับผมอ่า เมื่อเราใส่รหัสเสร็จปุ๊บ นะครับเมื่อเราใส่รหัสเสร็จปุ๊บนะเงินก็จะถูกโอนเข้าไปที่บัญชีของท่านเลยนะครับผมแต่ ผมจะไม่ โอนให้ดูนะครับเพราะถ้าโอนไปปุ๊บอ่ามันก็จะหักยอดเงินผมนะครับเวลาโอนคืนผมก็เสียค่าดอกเบี้ยเนาะเพราะฉะนั้น แค่กด อ่า อีกครั้งหนึ่งก็นะครับผมก็คือเขาเรียกว่าใส่รหัสไปนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะ ทำไม อ่าหรือให้โอนให้ให้ดูเลยไหมครับ <laughs> สงสารผมเถอะนะครับ เงินผมยิ่งไม่ค่อยมีอยู่เนาะอ่าก็ถ้าเกิดเราอ่ากดโอนไปนะครับยอดเงินก็จะเข้าไปที่บัญชีของเราอ่ะลองดูเลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ อืม ห้าบาทนะครับนี่นะครับมันก็จะบอกว่าทำการโอนเงินเสร็จเรียบร้อยนะอ่ามีสลงสลิปให้เรานะครับเรียบร้อยแค่นี้เองนะครับง่ายๆกับที่หน้าหลักของเรานะครับเรามาที่การทำรายการนะครับ ไปที่โอนเงินพร้อมเพย์อ่ะเห็นไหมมันจะเหลือแค่หมื่นสี่ละนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาสอนวิธีการอ่าคืนเงินยังไงนะครับเหมือนแบบอ่าเรายืมเงินของเรายืมเหมือนเรากู้เงินไปแล้วนะครับเราจะคืนเงินนะครับจะผ่อนชำระผ่อนยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย